นนท์หนุ่มหล่อหลานชายคุณยายสมใจ ที่อยู่ในวัยเรียนมหาวิทยาลัย เลยต้องออกมาอยู่หอพักคนเดียวทำให้คุณยายสมใจคิดถึงนนท์ผู้เป็นหลานรักอย่างมาก ผมไม่รู้หรอกว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีในทุกๆวันมือถือผมก็จะเด้งแจ้งเตือน สติกเกอร์หมาใส่แว่นบ้าง แมวถือป้ายสวัสดีวันพุธบ้าง หรือไม่ก็หมีแพนด้าเต้นถือดอกไม้ ตอนแรกผมหมั่นไส้ด้วยซ้ำ จะส่งอะไรนักหนายาย แค่ตื่นเช้ามาก็รีบเปิดไลน์ส่งเป๊ะ6 โมงตรงไม่มีพลาดแม้แต่วันเดียว วันหนึ่งผมถามยายผ่านโทรศัพท์ ยายตั้งเวลาไว้เหรอทำไมมันถึงเป๊ะขนาดนั้น ยายหัวเราะและพูดว่า ยายลุกขึ้นมาส่งเองทุกวันเลยลูก ไม่เคยตั้งเวลาเลย ยายแค่อยากให้หลานรู้ว่ายังมีคนคิดถึงนะ ผมฟังแล้วก็ยิ้ม แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่ง ในวันศุกร์ไม่มีสติกเกอร์ มือถือผมเงียบกริบจนถึงเที่ยง ไม่มีหมา ไม่มีแมว ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมเปิดดูไลน์อีกครั้ง ไม่มีข้อความใหม่ นาทีนั้นผมเริ่มใจไม่ดี โทรหายายไม่มีคนรับ ในขณะที่ผมนั่งอยู่บนรถประจำทางใจคอผมก็ไม่ดีได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้ยายเป็นอะไร รู้ตัวอีกทีก็วิ่งไปถึงบ้านยาย เปิดประตูเข้าไปใจเต้นรัว เรียกชื่อยายเสียงดังไม่มีเสียงตอบ ผมแทบจะร้องไห้จนกระทั่งเดินไปถึงห้องนั่งเล่น เห็นยายหลับอยู่บนโซฟา มือถือเปิดหน้าจอค้างไว้ สติกเกอร์แมวถือป้ายสุขสุขใจยังส่งไม่เสร็จ ผมเรียกเบาๆ ยาย ยาย ยายค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วยิ้มให้ ผมพยายามกลั้นน้ำตาแค่เห็นหน้ายายเท่านั้น ผมก็รู้เลยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาสติกเกอร์พวกนั้นไม่ได้แค่น่ารักหรือกวนๆอย่างที่เคยคิด แต่มันคือความรักในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด ความห่วงใยที่สม่ำเสมอ ความคิดถึงที่ไม่เคยลืมส่ง จากวันนั้นไม่ว่าวันไหนจะยุ่งแค่ไหน ผมจะเป็นคนแรกที่ตอบไลน์สติกเกอร์ของยาย แล้วก็แนบข้อความสั้นๆไปด้วยเสมอ รักยายนะครับ เพราะผมรู้แล้วว่าสติกเกอร์เล็กๆของยาย มันใหญ่กว่าที่ผมเคยเข้าใจมาตลอด ความรักไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป บางครั้งมันมาในรูปของสิ่งเล็กๆที่ทำซ้ำๆอย่างไม่ขาดสาย เหมือนสติกเกอร์เช้าวันจันทร์พุธศุกร์ที่แสดงให้เห็นว่าคนที่คุณรักยังคงอยู่ และยังคิดถึงคุณเสมอ